สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเออีกแล้วนะคะอืมจริงๆต้องไม่พูดว่าอีกแล้วเนอะเพราะว่าไม่ได้พบกันนานมากๆเลยประมาณเดือนได้ไหมคะพี่ขาแต่ว่ายังไงระหว่างนี้ที่เราไม่ได้พบกันเนี่ยก็มีพี่ๆทักทายถามไถ่หาเอมาเรื่อยๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่คิดถึงกันเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ผ่านมานะต่อเนื่องมาถึงเทศกาลงานเกษียณแล้วก็มาโยกมาย้ายเสร็จช่วงนี้ค่ะจะเข้าสู่หลังจากที่เรา ออกพรรษาแล้วเนาะก็จะเป็นงานกฐินงานบุญนะคะแล้วก็มีงานแต่งต่างๆนานาขึ้นบ้านใหม่นะคะผ้าไหมที่พี่ๆนิยมในช่วงเนี้ยก็จะเป็น ธีมแม่เจ้าสาวแม่เจ้าบ่าวแล้วก็ไปร่วมงานแต่งแล้วก็เป็นงานบุญงานกฐินผ้าสีขาวผ้าไตรผ้าจีวรผ้าสบงเนี่ยขายดีแล้วก็ขายได้เรื่อยๆเลยโดยตลอดเลยอะค่ะมาค่ะ คือสำหรับผ้าที่ผ่านมาแล้วก็ได้รับความนิยมมากเนี่ยก็แจ้งให้ทราบว่าเป็นจำพวกผ้าที่เราจะนำไปถวายพระนะคะผ้าไตรจีวรที่เขาจัดเป็นเซตแล้วเนาะเป็นผ้าไตรจีวรเอเนี่ยถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยแต่งตั้งตัวเองเลยนะคะสีแก่นบวรสีพระราชนิยมแล้วก็สีออกเหลืองๆทองๆน้ำตาลทองยังไงแล้วพี่ๆค่ะใครอยากได้สีอะไรลองทักเอเข้ามาได้นะคะจะรับเป็นชุดคือทั้งหมดเลยอะตัวผ้าไตรจีวรสังฆติอะไรต่างๆเงี้ยเอตัดถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีเลยหรือว่าพี่ๆจะเลือกรับแยกเป็นชิ้นๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็นผ้าอังสะนะคะผ้าสบงผ้าจีวรต่างๆนานาเหล่านี้ผ้ารัดประคตรัดประคตเอเป็นเส้นไหมถักมาอย่างสวยงามเลยต่างๆนานาเหล่านี้แล้วถ้าพี่ๆอยากได้หรือว่าสนใจทักเอได้นะคะแล้วก็ส่วนตัวเพจร้านผ้าไหมเอกอนันต์ไหมไทยผ้าไหมสุรินทร์เนี่ยเราก็ได้ทำการรวบรวมถ่ายผ้าสีพื้นผ้าสีพื้นคือผ้าที่เป็นสีพื้นๆเลยเหมาะสำหรับเอาไปตัดเป็นชุดอย่างเสื้อตัวนี้นะคะเสื้อตัวนี้ทรงสวยเลยนะคะเอตั้งใจ แบบนี้เลยนะคะตัวข้างล่างเป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายอัมปรมผ้าสีพื้นคือผ้าอย่างนี้แหละไม่ว่าจะเป็นโทนสีต่างๆนานาโอรสขาวเขียวครีมยังไงพี่ๆอยากได้เป็นสีอะไรทักเข้ามาเลยเพราะว่าน้องเขาได้ถ่ายรูปรวบรวมเอาไว้เกือบจะทุกสีแล้วแล้วก็ทุกประเภทของผ้าสีพื้นด้วยผ้าสีพื้นก็มีประเภทเนาะมีผ้ายกตะกอผ้าไหมพื้นเรียบแล้วก็ ผ้าไหมเนื้อหยาบหน่อยที่เราเรียกกันว่ามีขี้ไหมแล้วก็ผ้าไหมพื้นเรียบที่ทอมาแน่นๆนะคะราคาเหล่านี้แตกต่างกันด้วยพี่อยากดูเป็นโทนสีอะไรทักเข้ามาได้เลยวันนี้เอ๋ไม่ได้เพิ่มเบอร์โทรนะเพราะว่าเอ๋เนี่ยจะแจ้งให้ทราบว่าเอ๋มีอุปกรณ์ใหม่นะคะเดี๋ยวยังไงแล้วอืมเอ๋ใส่ราคาเอ๋ใส่เบอร์โทรเข้าไปตรงราคาตรงนี้แล้วกันเนาะพี่เนาะเผื่อพี่ๆท่านใดทักทายถามหาจะได้ไม่ขาดตกไปนะคะเบอร์โทรเอ๋อยู่ตรงนี้เลยศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หก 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 เก้า สาม พี่ๆค่ะเบอร์ตรงนี้ add ไลน์เข้ามาได้นะคะเดี๋ยววันหลังเอ๋จะเปลี่ยน <laughs> เขาปิดไฟข้างหน้าข้างหลังก็เลยมืดด้วยเลยเนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเอ๋จะเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ให้ได้เป็นสีสวยงามเลยนะคะวันนี้เอ๋มากับ ผ้าไหมมัดหมี่นะคะก่อนจะไปถึงผ้าไหมมัดหมี่สิบผืนสวยๆตรงนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนำเป็นผ้าสีนี้ขออนุญาตนะคะขออนุญาตลุกไปเปิดไฟตรงนี้นิดหนึ่ง
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no.
มันต้องมีไฟเหลืองช่วยนิดหนึ่งเนาะพี่เนาะอ่าโอเคค่ะ ขออนุญาตลุกๆไม่ได้มานานเนาะก็จะงงๆโก่งๆประการใดสำหรับวันนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะ เบอร์โทรเอใส่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วยังไงพี่ add ไลน์เบอร์โทรนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าโทรมาเอรับช้ารับเร็วไปรับช้ารับเร็วส่วนมากจะรับช้า รับช้าไปต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ วันนี้เอมีสิบผ้าไหมมัดหมี่นะคะ เป็นรุ่นของผ้าไหมมัดหมี่ที่ทอมาแล้วก็มีหน้านางชายครุยนะคะ มานำเสนอให้พี่ๆอยู่ สิบ ผืน ซึ่งราคา สามพันเก้าร้อย บาท เป็นลายที่สวยมากถึงมากที่สุด ก่อนจะไปถึงตรงนั้นช่วงนี้นะคะ ต่อมาเนี่ยจะเข้าอากาศหนาวๆ ลมเย็นๆแล้ว เอทอนะคะ ผ้าคลุมไหล่ของที่ร้านหน้ากว้างประมาณ หกสิบ ยาว สอง เมตรเนี่ย ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั้นราคาแบบพื้นฐานพื้นฐานเลย วันนี้เอมีนำเสนอให้พี่ๆดู สิบ ผืน แต่ว่าเอเอามาให้ดูแค่ผืนเดียวเท่านั้น เป็นงานตั้งใจทอนะคะตัวผ้าเป็นลายขาวม้าเหมือนที่เอแจ้งให้ทราบเลยว่าผ้าขาวม้าของเอเนี่ยเป็นโทนสีสันแบบพาสเทลสวยแบบ สุดใจขาดดิ้น หลังจากนั้นแล้วเอทำมาตั้งใจให้ทันงานเทศกาลปีใหม่นี้เนาะให้ทันลมหนาว จะเป็นรุ่นผ้าแบบนี้แหละโทนสีเนี่ยเขามีผิดเพี้ยนกันบ้างระหว่างหน้าจอของเอกับหน้าจอของพี่ๆนะคะทอมาเป็นผ้าขาวม้าแบบนี้หน้ากว้างหกสิบผ้ายาวประมาณสองเมตรนะแต่ว่าตรงนี้แล้วนั้นเราทอมาแบบมีชายครุยมาด้วยแบบนี้นะคะ ขออนุญาตกดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะ ทอมาแบบมีชายครุยแบบนี้นะคะ ทอมาแบบมีชายครุยแบบนี้ ยังคงหน้ากว้างหกสิบแล้วก็ยังคงยาวสองเมตร ตรงนี้นะวันนี้มีอยู่ประมาณสิบผืน อันนี้ให้ดูก่อนนะ ราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ รุ่นแบบเหมือนราคาเก้าร้อยเก้าสิบเลย แล้วก็มีชายคุยแล้วก็สีสันสวยงาม เป็นผ้าขาวม้าที่ทอมามีชายคุยเป็นงานผสมผสานระหว่างสีแบบ modern modern ทันสมัยเนาะ แล้วก็เป็น ผสมผสานกับความเป็นโบราณของงานผ้าขาวม้าใส่สีสันมาให้สวยแบบนี้ แล้วเป็นผ้าขาวม้าที่มีชายครุยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจได้เลย ส่วนรุ่นที่ไม่มีชายครุยก็ยังคงมีอยู่ เจ็ดร้อยแปดสิบบาทสำหรับรุ่นนี้ แปดร้อยแปดสิบ บาท พี่ท่านใดสนใจขอดูรูปภาพเพิ่มเติมทักเอกเข้ามานะคะ แต่ว่าวันนี้เอกนำให้ดูหนึ่งผืนนี้แหละ ใครสนใจผืนนี้ผืนที่หนึ่งเนี่ยรับผืนนี้ไปเลยเนาะ ส่วนผืนอื่นๆต้องรอนิดหนึ่งนะ เพราะว่าขออนุญาตอัดคลิป วันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ก่อนนะคะ มา มาเริ่มที่ผ้ากันคลุมไหล่กันเลย ผ้าคลุมไหล่เนี่ย ที่จะนำเสนอวันนี้จะเป็นรุ่นที่มีหน้านางชายครุย แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นขออนุญาตผืนนี้ก่อน ผืนนี้เป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ตัวลวดตัวลายเนี่ยเราเรียกว่าปะโบ ปะโบเป็นลายผ้าโบราณของจังหวัดสุรินทร์ ปกติปะโบที่เราพบเห็นกันมักจะเป็นปะโบที่เป็นโทนสีสุรินทร์คือแดงเม็ดมะขามเหลืองทองแล้วก็เขียว วันนี้เอมัดผ้าไหมมัดหมี่ลายปะโบที่อยู่ในงานสีธรรมชาติผืนนี้ไม่ใช่พนมบะนะคะ แล้วผืนนี้ก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่ใช่พนมบะแล้วก็ไม่ใช่ทะเลวนด้วย เป็นปะโบที่อยู่ในงานสีธรรมชาติทั้งพุ่งและยืนนะคะ ธรรมชาติทั้งพุ่งและยืน ทอยกหกตะกอเป็นลายลูกแก้วเนาะลวดลายเขาเนี่ยจะเป็นเรียกกันว่าลายปะบูไม่มีชื่อไทยนะสีสวยแบบอย่างนี้เลยอ่ะพี่ตัวเชิงเนี่ยเป็นเชิงล่างอย่างเดียวนะคะเชิงล่างเป็นต้นสนมีหัวใจสวยๆแบบนี้ หน้ากว้างผ้าเขาหนึ่งผ้าเขายาวผ้าเขา <laughs> หน้ากว้างผ้าหนึ่งผ้ายาวเต็มสองเมตรแน่นอนค่ะพี่ขายังไงแล้วชื่นชอบถูกใจผืนนี้เป็นหมายเลขที่หนึ่งเลยเนาะขออนุญาตพิมพ์ราคานิดหนึ่งนะคะ สามพันแปดร้อย บาทราคานี้พิเศษที่สุดจัดส่งฟรีด้วยเป็นสีธรรมชาติทั้งพุ่งและยืนนะรุ่นนี้เคยออกไปหลายคลิปแล้วแหละแต่เป็นลวดลายอื่นๆแต่ว่าก็ขายหมดทุกผืนนะคะผืนนี้ทอมาใหม่แล้วตั้งใจให้คุณย่าคุณยายทอให้เลยนำเสนอที่สุดหนึ่งทับ สามพันแปดร้อย บาทราคานี้อบอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยเป็นหมายเลขที่หนึ่งปะโบ สวยเนาะพี่เนาะอีกปิดหน้าให้ดูอย่างนี้พี่พี่ดูผ้าปะโบนะคะหน้ากว้างผ้าหนึ่งผ้ายาวเต็มสองเมตรแน่นอนหมายเลขหนึ่งเนาะต่อไปเข้าสู่ผ้าที่มีหน้านางชายคุยเอาลายนำเสนอก่อนเลย ลายโกนจ๊าบพี่พี่ขาใครเคยเห็นโกนจ๊าบของเอ๋บ้างยังฮึโกนจ๊าบเนี่ยมีช่วงหนึ่งเขาฮิตมากๆเลยแล้วเอ๋ก็มาครบทุกโทนสีครบทุกผืนวันนี้โกนจ๊าบหมดไปแล้ววันนี้มัดมาใหม่เป็นผืนนี้เลยหมายเลขสองนะคะ สองทับ สามพันเก้าร้อย บาทโกนจ๊าบผืนนี้เป็นโทนสีดั้งเดิมเลยโกนจ๊าบแปลว่าลูกนกนะคะลูกนกนกดงนกป่านกไพรนะคะเป็นงานเชิงคู่บนล่างมีเชิงเข็มขัดแบบนี้เชิงพญานาคตามมาด้วยเชิงเข็มขัดตรงนี้เป็นเชิงหมีขอสุรินขอเหนี่ยวซับเข็มขัดแล้วก็ตามมาด้วยเชิงเทียน สำหรับผ้าผืนนี้เป็นงานทอยกหกตะกอนลายเม็ดพริกไทยหน้ากว้างผ้าหนึ่งผ้ายาวเต็มสองเมตรแน่นอนนะคะพี่ๆดูหน้านางก่อนเนาะในลายผ้าเนี่ยเป็นลายโกนจ๊าบสวยๆแบบนี้แหละโกนจ๊าบเนี่ยมีหัวมีหางนะหมายความว่าผ้าบางผืนน่ะเขามีเชิงบนเชิงล่างเนาะแต่ว่า เขามีเชิงบนเชิงล่างแต่ว่า แต่ว่าไม่มีหัวไม่มีหางคือว่าเราสามารถใส่ได้ไม่ว่าจะเอาฝั่งไหนขึ้นบนฝั่งไหนขึ้นล่างแต่ตัวโกนจ้าบเนี่ยพี่ๆต้องใส่ฝั่งนี้ขึ้นนะคะฝั่งหัวนกขึ้นอย่างนี้ หน้านางเป็นหน้านางสิงห์นะคะหน้านางสิงห์สิงห์ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งบารมีบริวารอำนาจและวาสนา พี่ๆท่านใดสนใจรับผืนนี้ได้เลยนะคะโกนจ้าบสวยมากเนื้อนุ่มพริ้วทิ้งตัวแล้วก็มีน้ำหนักโทนสีคม บาดตาประเภทนี้เลยหนึ่งคูณสองเมตรเช่นเดียวกันผ้าที่เอทอมามีหน้านางชายครุยเนาะเผื่อพี่ๆจะเอาไปนุ่งเอาไปนุ่งได้อยู่แล้วแหละเป็นงานนุ่งสดได้เลยนะคะเราทอมาฟืมพิเศษผ้าแน่นๆนุ่งสดได้นุ่งจับหน้านางได้นุ่งป้ายได้แล้วก็มีชายครุยพี่ๆสามารถเอาไปเป็นผ้าคลุมไหล่เนี่ยช่วงนี้เราออกทริปนะคะติดรถติดราเป็น prop ประกอบฉากถ่ายรูปได้สวยมากถึงมากที่สุดมา ต่อไปเป็นหมายเลขที่สามหมายเลขที่สามหลังจากนี้แล้วราคาเดียวทั้งหมดเลยนะสามทับ สามพันเก้าร้อย บาทสามทับ สามพันเก้าร้อย บาทแบบนี้นะคะตัวนี้ถ้าพี่ๆจำได้เนี่ยจะเป็นลายผ้าโบราณเป็นผ้าของคุณแม่ผืนนั้นจะทอเก่ามาก สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วเราก็เอาผืนนั้นแหละให้คุณย่าคุณยายมัดมาให้ แล้วก็ได้ออกมาสวยงามแบบนี้เลยผ้าของคุณย่าคุณยายท่านนี้จะขึ้นชื่อเรื่องโทนสี ยายเขาเป็นคนที่มัดโทนสีได้อิ่มฉ่ำมีน้ำมีนวลแบบนี้นะคะอันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะตัวบุคคลเลยอะที่มัดสีได้แบบแดงเป็นแดงเขียวเป็นเขียวเหลืองเป็นเหลือง แบบนี้ลายสวยนะคะเป็นลายโคมกระแสโคมเนาะเชิงคู่บนล่างเชิงเขาเป็นเชิงสวยๆแบบนี้เชิงเข็มขัดนะคะแล้วก็เป็นเชิงนาคอย่างนี้ตามมาด้วยเชิงเข็มขัดแล้วก็มีเชิงเทียนเส้นสีขาวๆที่มองเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นงานตีกรอบ ผืนนี้ตีกรอบบนตีกรอบล่างตีกรอบซ้ายแล้วก็ตีกรอบขวานะคะหน้ากว้างผ้าหนึ่งผ้ายาวเต็มสองเมตรเอให้ดูหน้านางก่อนเนาะหน้านางเขาเป็นหน้านางโบราณสวยมากพี่ดูสีหน้านางสิคะอิ่มฉ่ำมีน้ำมีนวลมีขั้นหน้านางด้วยเนื้อผ้าสวยแน่นทอมาหนาทอมาแน่นไม่โปร่งบางนะพี่ๆใช้งานนุ่งสดได้เลยเช่นเดียวกันหน้ากว้างผ้าหนึ่งผ้ายาวเต็มสองเมตรเอขยับมาให้ดูลวดดูลายใกล้ๆเนาะ ดูสีสิคะสีสวยสีอิ่มสีฉ่ำแบบนี้เลยหนึ่งคูณสองเมตรนะคะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้ก็เป็นหมายเลขที่สามนะคะทักเข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้เอ๋ปล่อยคลิปไปคืนนี้พี่ๆขอดูรูปภาพเนี่ยเอ๋ส่งรูปภาพช้านิดหนึ่งนะคะตรงนี้ผ้าสวยผ้าเพิ่งอาบน้ำยาเสร็จยังไม่ได้ ถ่ายรูปเก็บไว้เลยบางผืนมีถ่ายนะแต่บางผืนไม่มีถ่ายนะคะพี่ท่านใดสนใจจับจองก่อนเนี่ยให้ก่อนเลยเอ้ยต่อไป เป็นหมายเลขที่สี่ลวดลายแพทเทิร์นคล้ายหมายเลขที่สามเนาะพี่เนาะต่างกันตรงหมายเลขที่สามเขาเป็นลายกระแสโคมผืนนี้มาเป็นนาคบางท่านเรียกว่านาคน้อยนะคะหรือว่าก็จะเรียกว่าหมี่ขอก็ได้เช่นเดียวกันสวยคุณย่าคุณยายท่านเดียวกันเลยพี่ดูสีสิคะ สีสวยสีอิ่มฉ่ำ มีน้ำมีนวลทอหกตะกอยกลายเม็ดพริกไทยเช่นเดียวกันเชิงคู่บนล่างเหมือนกันเลยนะเนี่ย เชิงเหมือนกันนะคะทอจากกี่เดียวกันเปลี่ยนลวดลายมัดหมี่ตรงกลางท้องผ้าเท่านั้นเลย หนึ่งคูณสองเมตรให้ดูหน้านางเลยหน้านางเหมือนกันแน่นอนเพราะจำเชิงคุณยายได้หน้านางเหมือนกันค่ะตัวลายคล้ายคลึงกันมากแตกต่างกันนิดเดียวตรงท้องผ้านี่ทอกี่เดียวกันแน่นอน หนึ่งคูณสองเมตรหมายเลขที่สี่นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ไหมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากจังหวัดสุรินทร์ สี่ทับ สามพันเก้าร้อย บาทราคานี้อบอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วเอกก็จัดส่งฟรีด้วยเนาะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้รับแล้วปุ๊บ อยากให้เทียบสีผ้าตัดเสื้อให้แจ้งเลยนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าซื้อไปแล้วแล้วปุ๊บหมายถึงว่าผืนอื่นๆนะแล้วให้เทียบสีผ้าตัดเสื้อเนี่ยเราจะคิดประมาณเอานะมันผิดความผิดความเพี้ยนอะไรบ้างนะคะอย่างผ้าผืนนี้ได้กับเสื้อสีงาช้างอยู่แล้วได้โทนเหลืองทองได้ได้โทนแดงได้โทนมืดตรงนี้ก็ได้แต่ว่ามันก็จะมืดเนาะเอาสีสว่างสว่างสวยกว่าค่ะพี่ขาสำหรับหมายเลขที่สี่นะคะ สามพันเก้าร้อย บาทจัดส่งฟรี ต่อไปเป็นหมายเลขที่ห้ากับหมายเลขที่หก ห้ากับหกเนี่ยเอชื่นชอบลายนี้มากๆเลยเป็นลายแหวนเพชร ขออนุญาตดูก่อน แหวนเพชรวันนี้มีให้เลือกสามแหวนเพชรเลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่เจ็ดเอ้ยห้า หก และเจ็ด พี่ๆดูห้าก่อนนะห้าเป็นแหวนเพชรมัดขาวหกเป็นแหวนเพชรนะคะที่มัดสีเหลืองนี่แหละมัดแล้วก็ย้อมเหลืองแบบนี้ ห้า หก แล้วก็เจ็ด สามผืนนี้ไม่มีผืนไหนเหมือนกันเลยนะคะแต่เป็นลายแหวนเพชรเช่นเดียวกันอ่ะเลื่อนให้ดูพี่ๆดูใกล้ๆนะห้าเริ่มจากโทนสีมัดขาวก่อนนะคะห้า หก เจ็ด สามผืนนี้คือเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเชียร์ผืนไหนเพราะสวยทั้งสามผืน ห้าก่อน ห้าทับสามพันเก้าร้อยบาทห้าทับสามพันเก้าร้อยบาทเป็นผืนนี้นะคะ ผืนนี้เป็นหมายเลขที่ห้าทอยยกหกตะกอเป็นมาลายเม็ดพริกไทยเขาเรียกว่าเป็นงานมัดเก็บขาวจากเบคซอเนาะตัวเชิงคู่บนเชิงคู่ล่างพี่ๆสังเกตได้เลยนะงานมัดเก็บขาวเนี่ยเราจะเห็นจากสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ที่เห็นเป็นประจำชัดๆเจนๆเลยนะเชิงเข็มขัดเชิงจี้เพชรเชิงเข็มขัดเชิงดอกพิกุลแล้วก็ตามมาด้วยเชิงเทียนเส้นสีขาวๆคืองานตีกรอบตีกรอบบนตีกรอบล่างและตีกรอบซ้ายและตีกรอบขวามาดูนะคะผืนนี้เป็นทางยืนสีแดงเม็ดมะขามอันนี้ไม่ดำนะแดงเม็ดมะขามเข้มนะคะตัวยืนผืนนี้ หน้านางเป็นหน้านางโบราณสีสวยมากพี่อิ่มได้จิตได้ใจนะคะชื่นชอบแหวนเพชรมีแหวนเพชรสีเหลืองๆแล้วรับแหวนเพชรงานมัดเก็บขาวผืนนี้ไปด้วยเลยค่ะหมายเลขที่ห้า สามพันเก้าร้อย บาทราคานี้พิเศษที่สุดเลยอะนุ่มพริ้วทิ้งตัวแล้วก็มีน้ำหนักเอจัดส่งฟรีนะคะมีน้ำหนัก วันนี้มาคล่องนะยังพูดไม่ผิดเลยนะคะยังไงแล้วถ้ายังไม่ลืมกันเนี่ยก็ฝากกดถูกใจให้เอนิดหนึ่งกดคอมเมนต์เข้ามานิดหน่อยแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยเนาะต่อไปเป็นหมายเลขที่หก หกทับสามพันเก้าร้อยบาทหกก็จะเป็นผืนนี้หกกับเจ็ดเนี่ยมัดเหลืองเหมือนกันแหละแต่ว่าลวดลายแตกต่างกันคุณย่าคุณยายคนละท่านนะผืนนี้จะเห็นเขียวเยอะๆแบบนี้หน่อย นะคะเป็นลายแหวนเพชรสำหรับหกเนี่ยเป็นงานทอยกหกตะกอพี่ๆดูออกไหมเป็นลายลูกแก้วนะคะท้องผ้าเป็นลายแหวนเพชรหนึ่งในลายผ้าโบราณของจังหวัดสุรินทร์เชิงตรงนี้นะคะมีบายสีแบบนี้มีเชิงเข็มขัดตรงนี้เป็นเชิงเพชรนะพี่นะและข้างบนก็เป็นแหวนเพชรเส้นสีขาวๆเป็นงานตีกรอบ ตีกรอบบนตีกรอบล่างตีกรอบซ้ายและตีกรอบขวาพื้นที่หกทางยืนเป็นสีน้ำเงินกรมท่า หน้านางเป็นหน้านางนกนะคะหน้านางเป็นหน้านางนกสำหรับหมายเลขที่หกมาทีนี้มาดูท้องผ้ากันแหวนเพชรสี ผ้าไหมสุรินทร์เนี่ยเขามีความสวยเหลือบเงาเป็นประกายแบบนี้พี่ของจริงสวยมากนะคะของจริงสวยมากสวยสวยกว่าสวยกว่าที่เห็นจากจออะแต่ว่าโทนสีเขามีความผิดเพี้ยนบ้างนะพี่ๆขาระหว่างหน้าจอระหว่างตรงนี้กับผ้าที่เอ๋ส่งไปแต่เชื่อเถอะว่า เอส่งของจริงแน่นอนนะคะ เอส่งผืนนี้แน่นอนนะพี่นะ พี่ๆดูไว้ก่อนนะคะ ว่ายืนกรมท่าผืนที่หกใครรับผืนที่หกพี่ๆจะได้ยืนกรมท่า ถ้าสมมุติว่ายืนกรมท่าลายเนี้ยหมด แล้วเหลือแต่ยืนดำอย่างเงี้ย เอจะส่งยืนดำเอแจ้งพี่แน่นอนนะคะ เชื่อเอเลยเนาะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่เจ็ด เจ็ดทับสามพันเก้าร้อยบาท เอชอบแหวนเพชรผืนนี้ ดูสามผืนแล้วสวยทั้งสามผืนแต่เอชอบความจัดจ้าน ชอบความลายใหญ่นะคะ หน้าใหญ่ใจโตของผืนที่เจ็ดมากๆ ตัวลายเขากลมใหญ่ แล้วได้ฉากได้มุมสวยมากถึงมากที่สุด ที่เชิงเป็นเชิงผ้าโบราณลายกระทงทอง เชิงเข็มขัดกระทงทอง เข็มขัดเชิงเทียน แล้วก็ขึ้นมาเป็นแหวนเพชรเลย มาดูหน้านางกัน เส้นสีขาวๆเป็นงานตีก่อ ผืนนี้หกตะกอนะคะ หกตะกอยกลายเม็ดพริกไทย ยืนแดงเม็ดมะขามเข้ม มาอีกขยับให้ดู ให้ดูชายคุยก่อน หกตะกอยืนเม็ดพริกไทยชายแดง หกตะกอยืนเม็ดพริกไทยชายแดงเม็ดมะขามเข้ม เอาใหม่ หกตะกอยกลายเม็ดพริกไทยยืนแดงเม็ดมะขามเข้ม หน้านางเป็นหน้านางโบราณนะคะ สวยมากพี่ดูสีนะ อีกกลับด้านนี้ให้ดูพี่ๆจะได้เห็นลายชัดๆ เนี่ยค่ะ สวยอิ่มฉ่ำมีน้ำมีนวลหมายเลขเจ็ดนะคะ ไหมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นไหมทองพันพื้นเมือง เส้นไหมสีเหลืองทองสวยอระอาราม เอาแต่ว่ามัดเก็บตรงเหลืองทองไว้ก็สวยแล้วพี่ ชื่นชอบถูกใจผืนนี้เป็นหมายเลขที่เจ็ด สวยมากเนาะ เอกขยับให้ดูไกลๆนิดหน่อย อันนี้เสื้อตัวนี้ อกเอวเท่าไหร่นะโมลืมแล้วอ่ะ ประมาณ สามสิบหก สามสิบแปด แหละค่ะพี่ขา ใส่ไปงานบุญเนี่ยงานขึ้นปีใหม่ได้งานกฐินได้สวยมาก ชื่นชอบถูกใจผืนนี้รับได้เลยนะคะอีฝากแหวนเพชรทั้งสามผืนนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเนาะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ ผืนที่เอ๋ เอ้ยออกแบบมาด้วยตัวเองเลยอะไม่ใช่ออกแบบด้วยตัวเองหรอกช่วยกันคิดกับคุณย่าคุณยายมาขออนุญาตเก็บไว้เป็นผืนสุดท้ายนะ สวยมากถึงมากที่สุดที่พี่ดูตาสิคะจะหลับแล้วเดี๋ยวนี้นอนดึกทุกวันเลยอะมาต่อไปเป็นหมายเลขที่แปด แปดทับสามพันเก้าร้อยบาทผืนนี้สวยมากสวยตรงไหนสวยตรงไม้เป็นงานมัดเก็บขาวอยู่แล้วแหละแล้วก็เป็นลายนาค นาคนะคะนาคแล้วเขามัดเก็บขาวไว้นาคเนี่ยถ้าดูของจริงจะไม่ใช่แดงนะจะออกชมพูก่ำๆอ่ะ กึ่งกึ่งจะแดงแต่มันจะเป็นโทนติดชมพูมาด้วยอ่ะว่าเป็นชมพูมากกว่าแดง นะคะแล้วเสร็จปุ๊บทีนี้ก็เป็นมัดเก็บขาวแล้วก็ล้อมด้วยพุ่มข้าวบินตรงนี้ท้องผ้าจะเป็นเทาแล้วสอดเครือหางกระรอกเป็นหมายเลขที่แปด สามพันเก้าร้อยบาทไหมแท้แน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เชิงเป็นเชิงนาคเชิงเข็มขัดเชิงนาคเชิงเข็มขัดเชิงดอกพิกุลเชิงเทียน เส้นสีขาวๆเป็นงานตีกรอบ ตีกรอบบน ตีกรอบล่าง ตีกรอบซ้าย และตีกรอบขวาสวยเหลือบและเงาเป็นประกาย จะเบกซองานมัดเก็บขาว หมายเลขที่แปด หน้านางเขาทำสีตัดนะพี่ๆเห็นไหมคะ หน้านางเขาทำสีตัดแบบนี้เนาะ หมายเลขที่แปดเนี่ยจะเป็นทางยืนสีน้ำเงินกรมท่า ทอยกหกตะกอเป็นลายลูกแก้วโบราณ ปุ๊บตัวท้องผ้าเนี่ยมัดเก็บขาว ตัวหน้านางเรามัดเหลืองเอาไว้เลยพี่ หน้านางเป็นหน้านางสิงห์ พี่ๆเห็นสิงห์ไหมคะ ถัดลงมาก็จะเป็นหน้านางนกสลับกันไปทั้งผืนผ้าคือหน้านางสิงห์กับหน้านางนกวางสลับกันแบบนี้ พี่บอกไม่เห็น ไม่เห็นขยับมาให้ดูก็ได้ใกล้ๆ <laughs> นี่ ตรงที่เห็นตรงนี้แหละค่ะเป็นสิงห์ ขออนุญาตเอานิ้วจิ้มตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้นี่ค่ะปึ๊บสิงห์เขามองหน้ากันนะคะ แล้วก็เป็นนก นี่ตรงนี้เป็นนก นึกออกไหมพี่ๆขา เดี๋ยวขยับขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวขยับมาดูนก เนี่ยเนี่ยตรงนี้ค่ะเป็นนกเนี่ย นะคะ สิงห์กับนกเขาเขาสลับสับเปลี่ยนกันอย่างนี้ผืนนี้พอพี่ๆนุ่งปกติเนี่ยพี่ๆจะนุ่งอย่างนี้ เราจะเห็นท้องผ้าตรงนี้ใช่ไหมคะ พอเรานุ่งจับหน้านางก็จะเป็นหน้านางที่เป็นสีตัดมาอยู่ตรงนี้ คือจะได้โทนผ้าที่ดูแบบมีสไตล์อ่ะ ขอดูรูปภาพได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเอถ่ายกับนุ่งหน้านางให้ดูพี่ๆจะได้ผ้าที่เป็นอย่างนี้ เนี่ยค่ะ มีหน้านางตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นเทา แล้วก็มีเทาอ้อมมาอีกทีหนึ่งนะคะ หมายเลขที่แปด แปดทับสามพันเก้าร้อยบาท ราคานี้พิเศษที่สุดเลย แล้วก็จะส่งฟรีด้วย ชื่นชอบนาคล้อมพุ่มเข้าบินผืนนี้ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เนื้อนุ่มพริ้วทิ้งตัวแล้วก็มีน้ำหนักสวยเหลือบเงาเป็นประกายแบบนี้เลยนะคะสำหรับผ้าไหมสุรินทร์เนี่ย รับประกันความเป็นไหมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ต่อไปเป็นลาย อ่ะเหลือสามผืนสุดท้ายนะคะสามผืนสุดท้ายก่อนที่จะไปผืนที่เพิ่งแบบรังสรรค์มาใหม่ทุกผืนวันนี้คือใหม่ทั้งนั้นแหละ แต่ผืนหนึ่งไอ้ชอบด้วยความที่ชอบเดี๋ยวค่อยเล่ากันมาตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะผืนนี้เป็นหมายเลขที่เก้า เก้าทับ เก้าทับ สามพันเก้าร้อยบาทนะคะ ยืนน้ำเงินกรมท่าทอยกหกตะกาตะกา ทอยกหกตะกอเป็นลายลูกแก้วนะคะ ตัวลายผ้าเป็นด่างเหมือนกันเนาะเหมือนสีเทานั้นเลยนะคือนาคล้อมด้วยพุ่มเข้าบินแบบนี้เหมือนกันเลยนาคเนี่ยเขาล้อมพุ่มเข้าบินเอาไว้ตรงกลางผืนนี้มัดเก็บขาวคุณย่าคุณยายคนละท่านกันนะดูลักษณะของนาคแล้วคนละคนแน่นอน ยืนกรมท่าเชิงเป็นเชิงเข็มขัดเชิงพกาโรยเชิงเข็มขัดตรงนี้เป็นเชิงดอกพิกุลตรงนี้เป็นเชิงเทียนคำพูดเหล่านี้เป็นการแบบจากการที่คุณย่าคุณยายเขาเห็นว่าเอ้ยอันนี้เหมือน เชิงเทียนอันนี้เหมือนเข็มขัดนะคะเป็นชื่อเรียกที่ไม่ใช่ว่าคำพูดที่เอ๋ลายที่เอ๋พูดตรงนี้เข็มขัดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วแต่เลยนะคะส่วนมากเขาเรียกกันแบบนี้เชิงเข็มขัดบางท่านเรียกเชิงถนนอย่างนี้ก็ได้ไม่ไม่ได้ว่า ไม่ได้มีบัญญัติเอาไว้ว่าถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะหน้านางผืนนี้เป็นหน้านางนก เห็นไหมคะผ้าสวยเหลือบเงาเป็นประกายนุ่มพริ้วทิ้งตัวแล้วก็มีน้ำหนักผืนนี้เวลาพี่ๆได้รับไปเนี่ยจะเห็นจังหวะที่เราสลับผ้าหรือว่าขยับผ้าเนี่ยเขาจะเหลือบน้ำเงินจากทางยืนนี่แหละพี่สีน้ำเงินกรมท่าผ้าสวยไม่มีตำหนินะคะอีเห็นตรงแสงเงาตรงนั้นเขาดูเหมือนผ้าเป็นเส้นตรงก็เลย เนี่ยเห็นไหมคะไม่มีตำหนินะพี่นะผ้าเขาสะท้อนกับไฟนะคะไม่ไม่มีตำหนิเป็นขีดเป็นอะไรนะคะเป็นรอยพับเฉยๆหมายเลขที่เก้า สามพันเก้าร้อย บาทจัดส่งฟรีเช่นเดิมเช่นเดียวเลยผืนนี้สวยลายหน้าเขาจะอ่อนช้อยงดงามวันนี้มาแต่โทนสีสุรินทร์ทั้งนั้นเลยพี่ๆชื่นชอบถูกใจผืนไหนทักได้เลยนะคะผืนนั้นเบอร์โทรเอขึ้นอยู่ตรงนี้แล้ว ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หก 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 เก้า สาม มา ผืนต่อไปเป็นหมายเลขเกือบรองสุดท้ายวันนี้เอมีนี่แหละสิบกับสิบเอ็ด สิบกับสิบเอ็ดเนี่ยถามว่าเขาเรียกว่าลายอะไรเขาบอกว่าเรียกว่าลายคือพื้นฐานเลยอ่ะเขามองปุ๊บคนแก่คนโบราณคนโบราณเขาเรียกว่าลายกระแสมุยกระแสแปลว่าสายมุยแปลว่าหนึ่งเนาะในภาษาเขมรนะคะมุยปีไปอย่างนี้เนาะกระแสมุยแปลว่ามาเป็นสายหนึ่งสายคือเป็นเส้นเดียวสองผืนเนี้ยค่ะเรียกว่าลายกระแสมุยถ้าคุณย่าคุณยายเขาเรียกนะแต่เราเนี่ยอาจจะเรียกให้ดูเลิศ ดูวิลิสมาหลามากขึ้นกว่าเดิมไอ้ขอผืนนี้เป็นหมายเลขที่สิบนะคะสีเหลืองๆ กระแสมุยผืนที่สิบกระแสมุยผืนที่สิบเอ็ดอ่ะกระแสมุยผืนที่สิบก่อนโบราณพื้นฐานกระแสมุยเราจะเห็นเป็นอย่างนี้แหละแล้วลายลายดวงลายดอกลายดาวเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งผืนนี้กระแสมุยแบบนี้นะคะเป็นงานทอยกหกตะกอลายลูกแก้วตัวลายเขาเล็กน่ารัก นะคะ สามพันเก้าร้อย บาทจัดส่งฟรีทางยืนเป็นสีดำเชิงพากาโรยถัดขึ้นมาเป็นเชิงเทียนเลยหน้านางเป็นอุ้ยผ้าแน่นหนามากเลยพี่ หน้านางเป็นหน้านางนกหน้านางเป็นหน้านางนกสิบทับ สามพันเก้าร้อย บาทจัดส่งฟรีเนื้อหนาผ้าแน่นมากพี่ขาชื่นชอบถูกใจผืนนี้กดสิบมาเลยสิบมีผืนเดียวแน่นอนนะคะสิบผืนนี้มีผืนเดียว สามพันเก้าร้อย บาทราคานี้ราคาพิเศษที่สุดแล้วจัดส่งฟรีอีกต่างหากด้วยนะต่อไป เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่แหละเป็นกระแสมุยที่เหมือนผืนที่สิบแต่ว่าเราเนี่ยคิดแล้วแหละว่าเราชอบลายกระแสมุยแต่ว่าเราขอลายกระแสมุยที่ตรงกลางอ่ะขอเป็นลายอะไรที่มันแบบ แปลกๆเลิศๆไม่เหมือนคนอื่นได้ไหมคะพี่ว่าได้ไหมได้คุณย่าคุณยายเขาเก่งอยู่แล้วเขาจะทำให้หรือเปล่าเท่านั้นนะคะกระแสมุยของเอผืนนี้นอกจากแปลกพิสดารแล้วยังเป็นงานมัดเก็บขาวตัดด้วยหน้านางสีเหลืองทองด้วย เริ่มต้นมาตั้งแต่เชิงเลยพี่ดูเชิงผ้าก่อนเชิงผ้าเนี่ยไม่เหมือนใครที่ไหนเลยเห็นไหมคะเป็นดอกทิวลิปเรียกเองแหละแต่ไม่รู้เขาจะมัดดอกอะไรหรอกเราว่าเออทิวลิปคิดเองนะอันนี้เราคิดเองแต่ไม่รู้ยายเขาเรียกว่าว่าดอกอะไร นะคะ เชิงเป็นเชิงเข็มขัดสีฟ้าๆแล้วก็มีดอกไม้เหมือนดอกสับปะรดเหมือนกันเนาะพี่เนาะแล้วก็ตามมาด้วยเชิงเข็มขัดตามมาด้วยเชิงเทียนเส้นสีขาวๆเป็นงานตีกรอบนะคะ หน้านางเป็นหน้านางโบราณสีเหลืองทองตัดกับท้องผ้าที่มัดเก็บขาวพี่ดูกระแสมูเอสิคะผืนตะกี้เส้นสีกระแสมูเนี่ยเป็นเส้นสีเหลืองทองเนาะผืนนี้เอมัดขาวไว้อย่างนี้ แล้วลายผ้าตรงกลางเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย เป็นดอกบัวนะคะ แล้วก็เป็นลายโคมแบบนี้โคมกระจายกระจายแบบนี้เลย ฐานเป็นดอกไม้หนึ่งคูณสองเมตร ผืนนี้มีผืนเดียวนะวันนี้เขาโทรมาให้เอดูว่าถูกอกถูกใจไหมถูกแน่นอนอยู่แล้วนะคะ หมายเลขที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดทับสามพันเก้าร้อยบาทผืนสุดท้ายสำหรับวันนี้ นุ่งจับหน้านางได้ นุ่งป้ายได้ แล้วก็คุมไหล่ได้สวยๆแบบเออย่างนี้เลยขออนุญาตยืนนะคะ ผ้าหน้ากว้างหนึ่งผ้ายาวสองเมตร ผ้าสวยมากแล้วสีพี่ดูสิคะ สวยมากที่มากที่สุดเลยสำหรับผืนนี้พี่ๆท่านใดสนใจชื่นชอบรับได้เลยค่ะสิบเอ็ดมีผืนเดียวสำหรับวันนี้นะคะเอเชียมากแหละเชียร์ทุกผืนวันนี้สวยทุกผืน แต่ว่าผืนนี้มีความแบบเออ ถูกใจดอกไม้น่ารัก เชิงน่ารักน่ารักหมดเลยนะคะ หน้านางน่ารักดอกน่ารักน่ารักหมดอะสำหรับสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นพี่ขาเชียร์สุดใจขาดดิ้นเชียร์ทุกผืนชื่นชอบผืนไหนแจ้งเอได้เลยเนาะวันนี้มีน่าจะหนึ่งถึงสองผืนแต่ว่า ถ้าหมดไปเนี่ยก็รอนิดหนึ่งเพราะว่ายังคงให้ยายทอให้อยู่นะกับผืนนี้ชื่นชอบเป็นการส่วนบุคคลด้วยสิบเอ็ดทับ สิบเอ็ดทับสามพันเก้าร้อยบาทวันนี้แล้วมาเซิร์ฟเซิร์ฟเนาะสิบเอ็ดผืนนะคะสามเก้าศูนย์ศูนย์ทับสิบเอ็ดกระเป๋าออกแบบมาใหม่เรามักจะเรียกพี่ๆขาเวลาที่เราไปเที่ยวเคยเห็นกระเป๋าแบบเนี้ยเป็นทรงคล้ายๆกับของเวียดนามเวลาเราไปเที่ยว เนาะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่มีซิปนะคะตัดใส่สบายๆไม่ใช่ตัดใส่ตัดสบายๆเก๋ๆไม่ซีเรียสอะไรข้างในมีซิปหนึ่งช่องแบบนี้ นะคะตัดมาสิบใบตัดมาลองดูสิบใบข้างในมีซิปหนึ่งช่องอยู่ตรงนี้เหมือนเราใส่เก็บโทรศัพท์เก็บอะไรลวดลวดลายผ้าสำหรับสิบใบแรกเนี่ยเป็นลายผ้าโบราณของจังหวัดสุรินทร์เห็นไหมคะในนี้พี่ๆจะเห็นลายโฮ เห็นเจือยหน้านางเห็นอัมปรมเห็นผ้ากานิวหางกระรอกเห็นทุกเห็นเลยสโรงมาด้วย มีมาสิบใบนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทสำหรับรุ่นแรกแล้วเป็นลายพื้นเมืองแบบนี้ด้วยพี่ท่านใดสนใจกระเป๋านะเป็นของขวัญของฝากได้แน่นอนอยู่แล้วรับได้เลยราคาเบามากกระเป๋าผ้าไหมห้าเก้าศูนย์วันนี้เรียบร้อยแล้วกับทั้งหมด สิบเอ็ดผืนผ้าไหมสุรินทร์นะคะวันนี้เอลาไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ถ้าเอพูดจาผิดพลาดขาดตกบกพร่องประการใดหรือว่างงงงกงกงพูดมากพูดน้อยลุกลุกลีลีลุกลุกลีลีลุกลีลุกลีดิดดีดยังไงต้องขอประทานโทษนะคะแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าชื่นชอบถูกใจยังไงฝากกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้คุณย่าคุณยายนะคะให้สินค้าโอท็อปของจังหวัดสุรินทร์ด้วยเนาะไทยทำไทยใช้ไทยเจริญเอลาไปแล้วค่ะพี่ขาสวัสดีค่ะ